เป็นคนที่แบบ น่าศึกษานะ หมายถึงว่าไลฟ์สไตล์เขามีหลายมุม
อู๋จุนชมสาวเบสไม่หยุดเป็นผู้หญิงที่น่าศึกษา งานนี้สาวเบสเขินตัวบิดเลยทีเดียว ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ ขณะไปเยี่ยมหนุ่มอู๋จุน ที่จังหวัดขอนแก่น โดยงานนี้ได้มีการสัมภาษณ์ถึงคู่จิ้น อย่างหนุ่มอู๋จุน ซึ่งก่อนหน้านี้เคยจิ้นกับสาวเบสนั่นเองค่ะ โดยแน่นอนว่าความสวยและความเก่งของสาวเบสจึงได้รับคำชื่นชมจากทุกคน รวมไปถึงหนุ่มอู๋จุนที่ได้บอกว่าน่าศึกษานะ หมายถึงว่าไลฟ์สไตล์เขามีหลายมุม ให้ศึกษา มุมรักครอบครัว มุมเป็นผู้นำ มุมความสัมพันธ์ การทำงาน เบสทุกสายเลยนะ ซึ่งงานนี้สาวเบสถึงกับเขินไม่หยุดเลยทีเดียว พร้อมกับบอกว่าเวอร์เวอร์อย่าอวย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าความสวยความเก่งของสาวเบสแบบนี้แหละค่ะ จึงทำให้แฟนคลับตกหลุมรักสาวเบสได้เสมอ รวมไปถึงหนุ่ม patrick เองที่ยังชื่นชมที่สาวเบสรักครอบครัวมากๆ เพราะหนุ่ม patrick ก็เป็นหนุ่มที่รักครอบครัวเช่นเดียวกัน ฉะนั้นสองคนมาเจอกันก็จึงมีแต่ความรักความเข้าใจกันนั่นเองค่ะ ที่หนุ่มอูจุนพูดออกมาทุกอย่างดีหมดเลย ถูกต้องที่สุดค่ะ นี่คือคำจำกัดความของสาวเบสได้เป็นอย่างดีค่ะ และหวังว่าหนุ่ม patrick จะได้มาดูคลิปวิดีโอนี้จะได้รู้ว่านอกจากคนทั่วไปจะชื่นชมสาวเบสแล้วก็ยังมียูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างหนุ่มอูจุน ได้ชื่นชมสาวเบสเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้ confirm หลายเสียงยังไงยังไงสาวเบสก็คือสาวที่ perfect ที่สุดในประเทศไทยแล้ว วาสนาใครจะได้สาวเบสไปเป็นแฟน แน่นอนค่ะว่าต้องหนุ่ม patrick ปวริศหรือ patrick the one you know เท่านั้น ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ patrick ปวริศและอูจุน ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ